น้ำตาล-พิจักขณา ควงไผ่พาทิตปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นนางแบบและนักแสดงที่โด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลและการแสดงนำในละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งเมื่อพ.ศ. 2556 ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นละครเรื่องแรกของเธอ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนางเอกคนสวย น้ำตาล-พิจักขณา โดยเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอที่อายุครบ 31 ปีเต็ม ล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา น้ำตาลได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหวานใจอย่างนักแสดงหนุ่มไผ่พาทิตและแก๊งเพื่อนๆ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณมากนะ นับถือความพยายามของการเซอร์ไพรส์จากพี่และเพื่อนรักทุกคนเลย รักมากมาย เติบโตไปด้วยกัน แก่ไปด้วยกันนะทุกคน และเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้กันเพียบ และหวังว่าจะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆบ้างในเร็ววันนี้